การฝากไข่นะคะเราทำไปเพื่ออะไร ได้ประโยชน์อะไรนะคะ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเซลล์ไข่หรือไข่เนี่ยคืออะไร เซลล์ไข่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงค่ะ ซึ่งถ้านำมารวมหรือปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศชายคืออสุจิเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวอ่อนและนำไปสู่การตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นการฝากไข่เนี่ยก็ให้ประโยชน์ในแง่ของการเก็บรักษาเซลล์ไข่เอาไว้นะคะในอุณหภูมิที่ต่ำเพื่อประโยชน์ในการวางแผนการตั้งครรภ์ในอนาคต เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยอาจจะมีหน้าที่การงานหรือว่ามีภาระอะไรที่ยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์แต่มีแผนว่าในสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีบุตร เพราะฉะนั้นประโยชน์ในการฝากไข่นะคะ เราต้องทราบกันก่อนว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริมาณและคุณภาพของเซลล์ไข่เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุมากกว่า 35 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแผนว่าเราอยากมีบุตรในอนาคต แต่ปัจจุบันยังไม่พร้อมเนี่ยการเก็บรักษาเซลล์ไข่หรือฝากไข่เอาไว้เนี่ยการฝากไข่ก็จะมีประโยชน์ทำให้เราสามารถที่จะโอกาสการมีบุตร และโอกาสการที่ได้บุตรที่ปกติสูงขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ